สวัสดีค่ะ จากร้าน TJ Automax นะคะ นี่ ลูกค้า Fortuner TRD นะคะ ร้านเรายังติดตั้งไม่เสร็จเลยนะคะ แต่ว่าโบอัดวิดีโอแล้วนะคะ ตอนนี้ ตัวนี้นะคะ ลูกค้า Fortuner ค่ะ มาใช้บริการเป็นตัว TRD ห้า โอ้โห ตัวนี้ก็ค่อนข้างมีราคากันนะคะ ตัวนี้ พาไปดูใกล้ๆเลย ตัวนี้ TRD ห้า ของ Fortuner ถือว่าสวยมากๆนะคะ ตัวนี้ติดอยู่กับยาง Bridgestone ค่ะ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ นี่ นูนๆเลยนะคะ รับประกันของแท้ค่ะ ร้านเรานะ โบรับประกันทางร้านรับประกันของแท้แน่นอน ไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะ ไม่ทำล้อซ่อมขายนะคะ เดี๋ยวลูกค้ามีปัญหาทีหลังนะคะ ร้านจะเดือดร้อน เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะ สวยมากนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ TRD ห้า inbox เข้ามาสอบถามราคากันได้นะคะ เรามีตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่ง สอง สาม สี่ ยันห้าเลยนะ มีตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งนะคะ TRD ขอบ ยี่สิบ ร้านเราก็มีนะคะ มีครบสีเลย สีเงิน สีรมดำมีหมดนะคะ สวยมากๆ Revo Rocco พวกนี้ หก รูสามารถเอาไปใส่ได้นะคะ ถ้าชอบ TRD ของ Fortuner นะ ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึง แต่ถือว่าคุ้มนะคะ ได้ล้อแท้ไป ดีกว่าไปใส่ล้อก๊อปนะคะ ในราคา สองหมื่น ไม่มีแน่นอนนะคะ TRD ราคา สองหมื่น จะเป็นล้อก๊อปนะคะ บอกไว้นะตรงนี้นะคะ เช็คกันดูดีๆนะคะ ล้อรุ่นอื่นร้านเราก็มีนะคะ มีทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น Honda Mazda Toyota Nissan อ่า มีหมดเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้ล้อลายไหนขอบเท่าไหร่ ส่งรูปมาถามทางเราได้นะคะ ร้านเรายินดีให้คำแนะนำให้บริการค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ ร้านเราเน้นบริการลูกค้าดีอยู่แล้ว ร้านเรานะคะอยู่เทียนทะเลซอย ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตรงนั้นจะเป็นบางขุนเทียนซอย ยี่สิบเอ็ด ขับตรงมานะคะ เต็นท์จะเป็นเต็นท์สีขาวแดงแบบนี้เลย ติดอยู่กับร้านอาหาร ร้านอาหารทานทะเลนะคะ นี่มามีเรามีตู้หยอดน้ำให้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โบขอลาไปกับล้อที่ อาร์ ดี TRD Fortuner นะคะ ตัวนี้เป็น TRD ห้า นะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ